ได้ยินเสียงเขาอยู่เด้อ
สวีรัสสวัสดีครับผมปกปอกไอเดียครับเชฟบัตรคนเก่าคนเดิม เมื่อกับพาพี่พาน้องมา กินเก่าคือเก่าแล้วครับผมคนมักอยู่มักกินครับนี่ครับอาหารเมนูวันนี้ก็คือ ป่นเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ครับ แล้วก็นี่ครับ ไก่ ต้มน้ำปลา แซ่บๆไก่อยู่สวนสุขใจละ เก็บเวียกผมก็แล้ว อ่อน หญ้าให้ตั๊กแตน เจียเป็ดเจียไก่ แซ่บป่ะ ไก่เป็นตัวครับ ไก่เป็นตัวเลย ไก่เป็นตัวเลย สีกินให้เห็น ยำกินให้เห็นเลย ไก่น้อย กะเงี้ยเตือไปละ บ่มีอาหาร คนเดียวบ่มีอาหาร กิน จะกินยังไง ก็เลย เอาไก่มา ต้มน้ำปลากินง่ายตัวเนาะ แซ่บอยู่ ตอนเฮ็ดผมบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ กับตัว ป่นเห็ด ไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ผมกินเลยเห็ดไข่เห็ดไข่ ขอติดมือ อยากไปเลย เอาไก่ ปั่นข้าวเหนียวก่อน มันกินบ่กินข้าวพอ เดี๋ยว มันสิคนจะว่า เอ้ยแม่นแล้วกินบ่นั่น บ่กินแท้ เฮากินแท้ กินให้เห็น ปั่นข้าวเห็นเห็น ปั่นข้าวเห็นจ๋าๆเลย ใจ เชฟนี่เชฟบัตรนี่พากินอีหลีบ่ได้กินแบบนั้น กินแบบ ให้เห็นเลยว่าเป็นแบบไหน เพื่อครับจับ ผมมัก คนนี้ไข่ครับ แซ่บอยู่เด้ จำพี่น้อง จำ แล้วครับผมเอ้าคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับนี่แหละครับผม สวัสดีครับ